อริยสัจสี่เป็นหลักคำสอนสำคัญในพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นความจริงอันประเสริฐสี่ประการที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ และนำมาสอนเพื่อให้มนุษย์เข้าใจทุกข์และทางพ้นทุกข์ อริยสัจสี่เป็นแนวทางที่ช่วยให้เราเข้าใจธรรมชาติของชีวิต และเป็นแนวทางสู่การพ้นทุกข์ในพระพุทธศาสนา ประกอบด้วย 1. ทุกข์ ความจริงแห่งความทุกข์ ทุกข์ในที่นี้หมายถึง ทุกข์ขันธ์ห้า หรือความทุกข์ที่เกิดจากการยึดมั่นถือมั่นในรูป และนาม ได้แก่ ทุกข์ทางกาย ความเกิด แก่ เจ็บ ตาย ความเหน็ดเหนื่อย ความหิว กระหาย ความร้อน ความหนาว เป็นต้น ทุกข์ทางใจ ความโศกเศร้าเสียใจ พลาดหวัง พลัดพราก จากคนที่รัก ประสบกับสิ่งที่ไม่พอใจเป็นต้น ทุกข์จากสังขาร การที่ต้องพยายามดิ้นรน เพื่อให้ได้มา หรือรักษาสิ่งต่างๆไว้ ทุกข์จากการเปลี่ยนแปลง สรรพสิ่งล้วนไม่เที่ยง เมื่อเปลี่ยนแปลงย่อมเกิดความทุกข์ 2. สมุทัย เหตุแห่งทุกข์ เหตุที่ทำให้เกิดทุกข์คือ ตัณหา หรือความอยาก ซึ่งแบ่งออกเป็น3ประเภท กามตัณหา อยากเสพสุขทางกาย และใจ เช่น อยากได้รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส ที่พึง พอใจ ภวตัณหา อยากมี อยากเป็น เช่น อยากมีอำนาจ อยากเป็นคนร่ำรวย อยากมีชื่อเสียง วิภวตัณหา อยากไม่เป็น อยากหลีกหนีจากสิ่งที่ไม่ชอบ เช่น อยากพ้นจากความยากจน อยากตาย เพราะไม่อยากทุกข์ 3. นิโรธ ความดับทุกข์ ทุกข์สามารถดับได้ โดยการละตัณหา จนหมดสิ้น ซึ่งก็คือนิพพาน เป็นสภาวะที่ไม่มีตัณหา ไม่มีความยึดติด เป็นความสงบสุขสูงสุด ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีก 4. มรรค หนทางดับทุกข์ หนทางดับทุกข์คือ มรรคมีองค์ 8 ซึ่งเป็นแนวทางปฏิบัติเพื่อการหลุดพ้น ประกอบด้วย 1. สัมมาทิฏฐิ เห็นชอบ เข้าใจอริยสัจสี่อย่างถูกต้อง เห็นว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง อนิจจัง เป็นทุกข์ ทุกขัง และไม่ใช่ตัวตนอนัตตา ตระหนักว่ากรรมการกระทำเป็นเหตุให้เกิดผล 2. สัมมาสังกัปปะ ดำริชอบ ความคิดที่ปลอดจากการคิดดี ไม่หมกมุ่นในกามคุณ ความคิดที่ปราศจากพยาบาท ไม่โกรธ ไม่อาฆาต ความคิดที่ไม่เบียดเบียน มีเมตตาต่อผู้อื่น 3. สัมมาวาจา เจรจาชอบ ไม่พูดเท็จโกหก ไม่พูดส่อเสียด ทำให้คนแตกแยก ไม่พูดคำหยาบ ด่าทอหยาบคาย ไม่พูดเพ้อเจ้อ พูดไร้สาระ ไม่มีประโยชน์ 4. สัมมากัมมันตะ กระทำชอบ ไม่ฆ่าสัตว์ ละเว้นจากการเบียดเบียนชีวิต ไม่ลักทรัพย์ ไม่ขโมย ไม่ฉ้อโกง ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่นอกใจ ไม่ล่วงละเมิดผู้อื่น 5. สัมมาชีวะ เลี้ยงชีพชอบ ประกอบอาชีพสุจริต ไม่ค้าขายสิ่งผิดศีลธรรม เช่น ค้ายาเสพติด อาวุธมนุษย์ สัตว์ เพื่อนำไปฆ่า หรือสุราเมรัย 6. สัมมาวายามะ พยายามชอบ ป้องกันบาปใหม่ ระวังไม่ให้ความชั่วเกิดขึ้นในใจ และบาปเก่า กำจัดอกุศลกรรมที่เคยทำ เพิ่มพูนกุศลใหม่ ทำความดีให้มากขึ้น รักษากุศลเดิม คงไว้ ซึ่งความดีที่มี 7. สัมมาสติ ระลึกชอบ มีสติในกาย เคลื่อนไหว นั่ง เดิน ยืน นอนอย่างมีสติ มีสติในเวทนา รับรู้สุขทุกข์ หรือเฉยๆ อย่างมีสติ มีสติในจิต รับรู้สภาวะจิตของตน เช่น โลภ โกรธหลง หรือสงบ มีสติในธรรม ระลึกถึงธรรมะ เข้าใจไตรลักษณ์ 8. สัมมาสมาธิ ตั้งมั่นชอบ ฝึกจิตให้แน่วแน่ เช่น การทำสมาธิ บรรลุฌานสี่ระดับ 1. ปฐมฌาน มีปีติและสุข 2. ทุติยฌาน ปีติจางลง เหลือแต่สุข 3. ตติยฌาน เหลือแต่ความสุขที่นิ่ง 4. จตุตถฌาน เป็นกลาง ไม่สุข ไม่ทุกข์ มรรคมีองค์ 8 เป็นแนวทางแห่งการดับทุกข์ โดยแบ่งเป็น ปัญญาเห็น และคิดถูกต้อง ศีลพูดธรรม และหาเลี้ยงชีพถูกต้อง และสมาธิพยายามระลึก และตั้งจิตถูกต้อง ซึ่งหากปฏิบัติครบถ้วนจะนำไปสู่ความหลุดพ้นจากทุกข์และเข้าสู่ภาวะนิพพาน ขอบคุณที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามช่องด้วยครับ